ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเข้าใจธรรม เข้าใจธรรมะในชีวิตของเรา เราต่างแสวงหาบุญ เราทำทานเพื่อความมั่งคั่ง เรารักษาศีลเพื่อความสงบสุข เราภาวนาเพื่อปัญญา แต่เคยไหมคะ ที่เราจะหยุดและถามตัวเองว่า อะไรคือบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราสามารถทำได้ในทุกๆวัน โดยไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว คำตอบนั้นอยู่ใกล้ตัวเราที่สุด อยู่กับผู้ที่มอบสิ่งที่มีค่าที่สุดให้แก่เรา นั่นคือชีวิต ท่านคือพ่อและแม่ของเรา พระอรหันต์ในบ้านของเรา วันนี้เราจะมาค้นพบความจริงอันน่าทึ่งว่า การทำบุญหรือภาวนาเพื่อพ่อแม่ ไม่ว่าท่านจะยังมีชีวิตอยู่ หรือได้ล่วงลับไปแล้วก็ตาม คือหนึ่งในการสร้างกุศลที่ได้อานิสงส์สูงสุด เป็นบุญที่จะค้ำจุนชีวิตของเราให้เจริญรุ่งเรืองอย่างแท้จริง เราจะร่วมเดินทางไปกับเรื่องราวของเมตตา หญิงสาวผู้รู้สึกว่าชีวิตของเธอติดขัด หาทางออกไม่เจอ จนกระทั่งเธอได้ค้นพบกุญแจดอกสำคัญที่เธอหลงลืมไป กุญแจที่จะไขประตูแห่งความสุขและความสำเร็จทั้งหมด ซึ่งอยู่กับพ่อแม่ของเธอเอง และในช่วงท้ายของค่ำคืนนี้ เราจะนำทุกท่านเข้าสู่การภาวนาแผ่เมตตา และอุทิศบุญให้แก่ท่าน เพื่อเป็นของขวัญอันล้ำค่าที่สุดที่เราจะมอบให้ท่านได้ในค่ำคืนนี้ เมตตาเป็นหญิงสาวที่ขยันและมีความสามารถ แต่ชีวิตของเธอกลับเต็มไปด้วยอุปสรรค การงานก็ติดขัด การเงินก็ฝืดเคือง ความรักก็ไม่สมหวัง เธอรู้สึกเหมือนมีกำแพงที่มองไม่เห็น กั้นขวางความสำเร็จของเธอไว้ เธอพยายามแก้ไขด้วยการสร้างบุญ เธอไปทำบุญ9วัด เธอปล่อยนกปล่อยปลา เธอร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างโบสถ์ แต่ชีวิตก็ยังไม่ดีขึ้น เธอกลับมาบ้านด้วยความรู้สึกท้อแท้ และระบายความในใจกับคุณยายของเธอ ยายจ๋า หลานไม่เข้าใจเลย หลานก็พยายามทำบุญสร้างกุศลทุกอย่าง แต่ทำไมชีวิตมันไม่ดีขึ้นเลยคะ เหมือนบุญไม่ส่งผลเลยค่ะ หลานรัก บุญที่หนูทำนั้นดีแล้ว แต่หนูอาจจะกำลังมองหาพระพุทธรูปองค์ใหญ่ในวัดไกลๆ จนลืมไปว่าเรามีพระอรหันต์อยู่2องค์ที่บ้านของเรานะลูก พ่อกับแม่ของหนูไง ท่านคือบุพการี ผู้ทำคุณแก่เราก่อนใคร และท่านคือทักขินายะบุคคล คือเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยม การทำบุญกับท่านแม้เพียงเล็กน้อย ก็ได้อานิสงส์มหาศาล มากกว่าการไปทำบุญกับคนอื่น ร้อยเท่าพันเท่า ยายจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง เป็นเรื่องราวในสมัยพุทธกาลของพระมาลัย พระเถระผู้มีฤทธิ์มาก ท่านมักจะลงไปโปรดสัตว์ในนรกภูมิอยู่เสมอ คุณยายได้เล่าเรื่องราวที่พระมาลัยได้ไปพบสัตว์นรกมากมาย ที่ต่างฝากความหวังมาถึงญาติในเมืองมนุษย์ ให้ช่วยทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ เพราะบุญที่ญาติทำเท่านั้น จึงจะมีพลังพอที่จะช่วยให้พวกเขาพ้นจากความทุกข์ทรมานได้ มีตนหนึ่งในสมัยเป็นมนุษย์ เคยเป็นคนร่ำรวย แต่ตระหนี่ถี่เหนียวไม่เคยทำบุญเลย เมื่อตายไปจึงต้องทนทุกข์ทรมาน เขาได้ฝากความหวังทั้งหมดไว้กับลูกชายที่ยังอยู่ในเมืองมนุษย์ แต่ลูกชายของเขาก็เป็นคนไม่ดี ไม่เคยคิดจะทำบุญให้พ่อเลย เขาจึงต้องทนทุกข์ต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ในทางกลับกัน พระมาลัยได้พบกับเทวดานางฟ้ามากมายบนสวรรค์ ที่ได้เสวยสุข เพราะบุญที่ลูกหลานในเมืองมนุษย์อุทิศให้ บางคนในสมัยเป็นมนุษย์อาจจะทำบุญมาน้อย แต่เพราะมีลูกหลานที่กตัญญูคอยสวดมนต์ภาวนาและอุทิศบุญให้เสมอ บุญนั้นก็ได้ไปต่อเติมวิมาน ต่อเติมทิพยสมบัติ และเพิ่มรัศมีกายให้สว่างไสวยิ่งยิ่งขึ้นไป เห็นไหมหลาน ไม่ว่าท่านจะยังอยู่หรือล่วงลับไปแล้ว พลังบุญจากลูกคือสิ่งที่ทรงพลังที่สุด เพราะมันเกิดจากสายใยแห่งความรักและความกตัญญู มันเป็นกระแสบุญที่ตรงและแรงที่สุด การที่ชีวิตหนูติดขัด อาจเป็นเพราะท่อบุญที่เชื่อมกับบุพการีของหนู มันอาจจะยังไม่ถูกเปิดใช้งานอย่างเต็มที่ก็ได้นะลูก คำพูดของคุณยายได้ปลุกสติของเมตตา เธอตระหนักว่าที่ผ่านมา เธออาจจะทำเพื่อตัวเองมาตลอด เธอไม่เคยตั้งจิตทำบุญหรือภาวนาเพื่อพ่อแม่ของเธออย่างแท้จริงเลยสักครั้ง และในค่ำคืนนี้สำหรับคุณผู้ฟังทุกท่าน ไม่ว่าพ่อแม่ของคุณจะยังอยู่เคียงข้าง หรือท่านได้จากไปแล้ว ไม่ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับท่านจะเป็นอย่างไร เราจะมาใช้เวลาอันสงบนี้เพื่อสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และส่งมอบของขวัญอันล้ำค่าที่สุดให้แก่ท่าน
ขอเชิญทุกท่านหาที่นั่งหรือที่นอนที่สบายในที่ที่สงบ ปิดไฟ แล้วค่อยๆหลับตาลงเบาๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ผ่อนคลายร่างกายทุกส่วนจากศีรษะจรดปลายเท้า ณ วินาทีนี้ ให้เราน้อมระลึกถึงพระคุณของพ่อและแม่ ผู้ให้กำเนิด ผู้เลี้ยงดูเรามาด้วยความรักและความเหนื่อยยาก แล้วให้เรากล่าวขอขมากรรมท่านในใจ ด้วยความสำนึกผิดอย่างแท้จริง Kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ. กรรมอันใดที่ลูกได้เคยประมาท พลาดพลั้ง ล่วงเกินต่อคุณพ่อคุณแม่ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งที่เจตนาและไม่เจตนา ทั้งที่ระลึกได้และระลึกไม่ได้ นับตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ลูกกราบขอขมากรรม ขอคุณพ่อคุณแม่โปรดอภัยโทษ งดโทษ และอโหสิกรรมให้แก่ลูกคนนี้ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เมื่อเราขอขมากรรม ใจของเราจะอ่อนโยนลง ท่อบุญที่เคยติดขัดจะเริ่มสะอาด และพร้อมที่จะส่งกระแสบุญไปถึงท่าน ต่อจากนี้ให้เรารวบรวมสติทั้งหมดมาอยู่ที่การสวดมนต์ เพื่อสร้างพลังงานบริสุทธิ์ และน้อมนำกระแสแห่งพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ และพระสังฆคุณมาเป็นประธานในการทำบุญครั้งนี้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ahaṃ sukhito homi. ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ปราศจากความทุกข์
ในขณะที่สวดให้รู้สึกถึงความสงบและความสว่างที่เกิดขึ้นในใจ และในลำดับสุดท้าย เมื่อใจของเราเปี่ยมด้วยพลังบุญและความสงบแล้ว ให้เราตั้งจิตน้อมนำบุญกุศลทั้งหมดที่เราได้ทำมาในวันนี้ และที่เคยทำมาทั้งหมดตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน มารวมกันที่ศูนย์กลางกาย ให้สว่างไสว แล้วน้อมส่งกระแสแห่งบุญและความรักนี้ไปให้แก่พ่อและแม่ของเรา สำหรับท่านที่พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ ด้วยอานุภาพแห่งบุญนี้ ลูกขอส่งไปถึงคุณพ่อ คุณแม่ ขอให้ท่านจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีจิตใจที่ผ่องใสเบิกบาน มีความสุข และเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป กรรมอันใดที่ท่านเคยทำไว้ ขอจงคลายลง บุญอันใดที่ท่านปรารถนา ขอจงสำเร็จ สำหรับท่านที่พ่อแม่ล่วงลับไปแล้ว ด้วยอานุภาพแห่งบุญนี้ ลูกขออุทิศไปให้แก่ดวงวิญญาณของคุณพ่อ คุณแม่ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ ขอให้ท่านพ้นจากความทุกข์ มีทิพยสมบัติที่งดงาม มีรัศมีกายที่สว่างไสว และได้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพเบื้องหน้า
กล่าวปิดท้ายสำหรับทุกคน ด้วยอานิสงส์แห่งความกตัญญูที่ลูกได้ทำในวันนี้ ขอจงเป็นเหตุปัจจัยหนุนนำให้ชีวิตของลูก พบเจอแต่ความสุข ความเจริญ ปราศจากอุปสรรคทั้งปวง และขอให้ลูกได้มีโอกาสตอบแทนพระคุณของท่านตลอดไป ณ บัดนี้ ใจของท่านได้เชื่อมต่อกับท่านผู้ให้ชีวิตแล้ว ด้วยสายใยแห่งความรักและความกตัญญู ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ขอให้ท่านจงพักผ่อนในค่ำคืนนี้ ด้วยหัวใจที่อิ่มเอมและเบาสบาย ขอให้พลังบุญแห่งความกตัญญูนี้ จงคุ้มครองท่าน และคุ้มครองรองคุณพ่อคุณแม่ของท่าน ให้หลับฝันดี และตื่นขึ้นมาพบกับเช้าวันใหม่ที่สดใส อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเข้าใจธรรมไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ในคลิปถัดไป ขอขอบคุณที่รับฟังด้วยกันจนจบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สาธุ ขอขอบคุณ และสวัสดีค่ะ